หาบั้งไปเป่าหนูครับ ออกล่าหนูมื้อนี้ อีสานมาตรฐาน ไปเพิ่งกัน เอาบ้องต้องเอาได้เพิ่งเอาบ้องเป่า
อืม
เอาบ้องเป่าน้องได้นี่
เนี่ย
เหย้าประมาณจะขว
สาม
อ๋อสามขวพอดีป่ะ
ทำป่องพอดี
เราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ อันอันนี้เฮ็ดยังครับนี่ครับ
อืม
เฮ็ดยังครับนี่
นี่เอานี่แกบปอกก่อน
เอาแก็บ เอาแก็บเป็นเมียสิ
อืม
ครับจับเงี้ย
ต้องใส่
เฉียเพื่องเฉียเพื่องไงเฉียเพื่อง
ต้องใส่แก้วด้วยครับบ่ได้ใส่
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
ใบไม้ใบหยังเด้อ
ที่เป็นเชื้อเพลิงให้เป่าหนูไหม เป่า เป่าเป่า
เอาหู
เป่าเอาเป่าที่หูมัน
กูคิดว่าเป็นลมบ่ตัวตัวพ่ออยากเข้าไปครับ
โอ้ปอดใหญ่ครับปอดใหญ่ โอ้ ไปแล้วครับ ใส่หนูอยู่ไส ยังเอ้ยเหยียบขี้ ผ่านใหญ่ครับผ่านใหญ่
มันก็บอกลูกพี่ด้วย ก็จะมากูไม่ได้บ่วงมันมันจะบ่วงไงได้เห็นไหม นี่เดี๋ยวโอ้จะเน่า โอ้บังดู
อ่าครับติดบ่วง ตายแลด
แม่ตายได้บ่อยที่บ่วงกูเน่าไหม เน่าเลย
โอ้เหม็นตึมเลย ยกยกมือหน่อยมีเพิ่ง
หนูหน่อย
เอ้ยจนว่าเปื่อย
ที่ใดใช่ไหม โอ้หนูหน่อยเช่นกัน หนูหน่อย
อื้อหือกิน
อืม ถ้าถึงเน่า
ครับเราหาคุยไปเรื่อยครับตัดไปบรรยากาศถ้าพ่อคุยครับถ้าบ่พ่อก็บ่ได้ถ่ายต่อหรอมั้ง
ลูกไปทางไหน
หงหงนี่เถอะ เรื่อง เนื่องจากสถานการณ์นั่นนี่เป็นตาอยู่บ่นี่
อยู่อยู่
อยู่แท้อันบ่
อืม
<laughs>
อยู่อยู่
มาตรฐานมาตรฐาน
ทางโบกมันครับโบกมัน
เดี๋ยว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  ยังก็ตามยังก็ตาม
เอา
ก็เป็นหลุมไหม
ยังก็ตามยังก็ตาม
โอ้ย คุณว่ามาทำนี่ไหม
เดี๋ยว อยากบอกกัน เรียนอยู่ประการ
งอบ่อยครับโสดนะครับโสด ต่อเลยต่อเลยอะไร
ทันนะ
มาฐาน เออน้ำบ่ต้อง
ตาข้ามเนาะ
ใส่กัน
นี่ครับพ่อจีนเป่าหูนี่นะครับ
คุณต้องไป
บังครับ
ต้มจะเนาะอัดกูไปเนาะ
เดี๋ยว
ต้มน้ำน้อยบ่
จีหนูเหรอครับนี่
ดังไฟจุดบังครับ
จีหนู
นี่ครับวิธีใส่หลอดเป่าครับ อีอียังนี่ขี้ดีขี้ตมบ่
อืม
ครับหลอดครับเราจะผู้มักหลอดสั้นหลอดยาวครับ
คุณมาพาน้ำผมน้ำเนาะ
<laughs> ผู้ได้มักพาน้ำกลมน้ำนั่นนะครับนี่ <laughs> ประสบการณ์ในการเป่าจักปีครับนี่
โอ้ สามสี่ปีแล้ว
ทุกมือนี่เป่าหรือดูดครับทุกมือ
ทั้งสองเลย
<laughs> แล้วก็เอาทานตรงนี้แมันบ่แล้วก็ปิด
งานงาน
อ๋อ เดี๋ยวนี้แก็บแล้วครับ
ตัวร่างกายก็ไอ้โป้กัน ที่ผมลองไปโป้สติทะลุแตกพุ่งห้าเนี่ยกู
ทานมัน
ลองไปดู
โอเค
ไปดูตัว
ดูดแค่นี้เว้ยโป้หัวกูดิไหม
เอาไม่อีกทีนี่พ่อพ่อใส่ที่นี่พ่อเลย
เออเพราะเลยนะ
ลงไปเอ้ย
ว่าสองบังว่ะบังสามมันเป็นใจใจใจเงาว่ะ
ว่าขวนกล่องนี่ก็แห้ง
มาหาน้องอยู่ด้วย
มาแล้วมาแล้ว
กว่าเด่น
มาหาน้องพี่ด้วย
เส้นใส่เราเลยตัวหอดโดดที่ปัด ถ้าที่เราก็พาถือบ้านเราสิ
โอ้ใจยาวขนาด
มาแล้วมันเป่าหูแล้วเข้าแถวเลย ผมเลยเหมือนกัน
ฮะ
มันติดแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
บ่แม่นอย่าทานมันพ่อกันนั่นแม่
โอ้ใจยาวแห้งกับเป่า หน้าที่กลัวเราท่านได้เศร้าอยู่นี่ <laughs> เอาไปซื้อตลาดปะ
มาลากันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หาอยู่หากินบางบางพลาดบางบ่พลาดนะครับ บางได้บางบ่ได้
ไหนยังไงมันบ่มาตรฐานเนาะ
อืมในประมาณ
ต้องได้ยากๆเนาะ
เพื่อนึงบ่เกินสองบัง
แต่อยู่แต่มี
กันนี่ ถ้าบังแรกนี่มีมีผลร้ายเหรอ
เดี๋ยวได้มันนั่น สอดกันมันสิควนขึ้นนะครับ
งาน
สังเกตควนครับสังเกตควนง่ายๆตอนนี้บ่ทันมีควนครับ
ไปไปเดี๋ยวคนเพื่อน
เพราะว่าควยนี่เก็บควน
มาข้างกันเป้าเจ็บปวดนิด
กินหน้ากากหนูหน้ากากหมูเด้อ
แคบหมูหน้ากากหมูแคบหมู
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวคนมันนี้ด้วย
โอ้อดทนเด้อเด้อ คนเฮ็ดบ่เท่าใดดอกคนใส่หัวเป็นเมื่อย <laughs> บางแรกก็เป็นผลครับกอกไหม
สุดโลกกัน
นั่นนี่เลย
นี่ดีสัตว์ชาตินะ
เอาออกมานี่ดิ
แล้วพวกนี้ไปสวัสดิ์บ่บ่พุ่นอยู่เหรอ
หนูมันอยู่หันหนูมันตัดอยู่หันเนาะ
อยู่ที่หู
ไปอยู่มันก็เลยบ่บ่จำ
โอ้ นั่นมายิ้มแสกๆอยู่นี่แฮ่ๆๆๆว่าซั่น
อยู่พี่กูอยู่พี่เจ้
หุ่นบ่เดี๋ยวมันดันดันบังมาหุ่นอ่ะ
นี่เขาแม่มัน
อยู่เดี๋ยวมันอยู่ไป ขึ้นหมอขนาดได้บัง
พูดนะ แต่ละใจมันสิบวิยี่สิบวิเนาะอย่างมากเลย
หูที่สามครับ เดี๋ยวมาทางสวนให้เขาเจ้าพุ่นนะ
ฮ่าไปบุกเขา เฮ้ยนั่น
มาตรฐาน
มาทานครับ
โอ้ผมบอกแปลนี้นะ
เราขอทุกหูนี่เหรอนั่งแท่ง
ที่พ่อตัดไหนที่พ่อตัด
ว่าก่อนเขาเยอะ
ฮะ เรียกไปไปไหนเรียก เฮ้ยลึกด้วย
ได้บ่ครับ อาจารย์เนี่ยมีบ่มีบ่
คือครับคืออยู่คือคือคือ
มีโตมีโตเนาะ
บ่บ่บ่หน่อยกันไง
ทายเอาผู้ใดเป่า
เดี๋ยวถ่ายมาทุกคนเลย
ใช่ผู้ใดเป่ายังไม่ใช่ข้างนี้เป่า
อืม
เอาละครับกำลังดักหนูแล้วครับเดี๋ยวนี้ หนูกำลังสิออก
นี่หน่อยหน่อยเพิ่ง
เสียงอึก
สมัครควรหรอ
เสียงอึกกี่เป็น
ก่อนเจ๊เดียวน้องหนีนั่นน่ะ
คือบ่ฮ้อ
ห่อแล้วอึกอึกอยู่
เห็นบ่
งั้นอึกอึก
บอกกูแล้วไม่ว่าเบอร์โทรศัพท์มาให้เบอร์ใครบอกอีกครับไล่ไล่มันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง โอ้เดือดขึ้นเรา
โอ้ กำลังสุมไห้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบนหน้าขางนี่มันส่วนออกเลย
ลูกคือบ่เห็นเนาะ หนูลูกนี่
นี่ต้องพูดนะคุณ
ตามเนี่ยนี่นี่บางตันนี่เพื่อนบางตัน
ควรย้อนสอนขึ้น
มา
หนูใหญ่นี่อืมฟังแต่เสียงมา
ตัวใหม่ยังยังติ่งแห้งเนาะ ขึ้นมาเลย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวนึงวะ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
ตัวนึงวะ ครับหัวครับหัว
เอาหัวไว้เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งหูตัวนั้นอีกนั่นนะ
นี่วะ
ของแท้ครับของแท้เลย
อืม ดึงหาง
เรียบร้อ
จวด ดึงหางเลยเรียบร้อยครับโอ้ยดึงหางแล้วครับดึงหางแล้วครับ
ย
ตัวใหญ่เลยว่ะที่เด็ดครับที่เด็ดที่เด็ด
เอาโอ้โห
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ที่เด็ดครับวันนี้โอ้
โอ้ยมืดมือเลย
ถึงไหน
เออ
มาฐาน
มาฐาน
มาทานครับมาทาน
หมูเมียวะ
เอามา
ดึงดึงดึงเลย
ดึง บ่ทันนั่นได้ลุงเพิ่งดึงเลยเคาะเลยดิ
อย่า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 
คุบหัวคุบหัวกันคุบหัวกันไหมเอาขวาพาคุบหน่อยก่อนไหม พาคุบหน่อยก่อน
โอ้มันบ่ลั่นบ่มันลั่นไป
นี่ครับฝีมือ คนเป่าครับ
ผมพอครับ
อ่าเดี๋ยวเป่าก็ได้
เอาเคาะรถลุงเพิ่งเคาะ
มาฐานครับมาฐานมาฐาน
เบิ้งน้ำพีไว้เบิ้งน้ำพีไว้
ลุงเพิ่งเคาะรถ
เอาได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเฮ้ย
ชัวร์
มาฐานครับมาฐาน
มาฐานโอ้โห
มาฐานครับมาฐาน
เออ
ไอ้หนูไหน
มึงนี่ไงคลิปมือมาฐานมาฐานมาเลยไหม
มาฐาน
มาฐาน ว่างนี่นะ ถ้าบ่อยตัดไม่ให้ครับ
เออนั่นแหละบอกเพื่อนเนาะ
ท่านเลยครับท่านเรื่อง
ว่าจะ บ้านกูยุกกูยุกไก่บ้านโคกบ้านปลาน้องเอ้ยมันก็
แนะ
แต่มันงามแท้
ด้วยตนกูเนี่ย
แนะนำเมนูหน่อยครับ
แนะนำเมนูเนี่ย
เอียงนี่เอียงนี่เอียงนี่
ลุงเพิ่งนับเป็นเมนูได้
ออมครับออมออมออม
อันนี้
อ้อมยัง
ออมอีสาน Channel ครับนี่ออมอีสาน Channel
ออม
ออมอีสานจังเดียวออมหนูครับ
คลิปแรก ของการเริ่มต้นของการ
อันนี้ออมหนูใส่ผักซี่โอ้ยแบบแบบรสจัดขนาดนี้ครับนี่เบิ้งบักพริกนี่
อันนี้เด้อันนี้เด้
บักพริกเป็นหน่วยด้วยครับนี่
ก้อยลิ้นฟ้า
อันนี้คือก้อยลิ้นฟ้านี่คือ
ก้อยลิ้นฟ้า
ออมไตน้ำครับนี่
หืม
โยยไก่
ก้อยลิ้นฟ้ามหาละรวย
ที่ดาวใต้บาดาล
ธิดาเต้บาดาล
มาเด้อครับกินข้าว
สถานเรื่องล่มบ่ล่มอยู่นี่
อันนี้คนโง่กินด้วยนี่เด้อ
เออ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
ไปอยู่ห้องมีคนฉลาดอยู่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้องเอ้า
นี่ครับคืออีสาน Channel สงสัยเราอย่างนี้นักพันเพิ่งอย่างนี้นักแล้ว เพิ่งพญาไฟ
มาครับนะครับ
มาทานจากบาทเลยมาทานจากบาทเลยมาทานจากบาทเลย
พี่น้อง
มาฐานครับมาฐาน
มา มาฐานครับพี่น้องมื้อนี้หากินกันม่วนๆพี่น้อง
นี่ล่ะครับ ชีวิตคนอีสานบ้านเรา บ่ได้ร่ำรวย มีพอได้อยู่ได้กิน ส่ำนี้มันก็มีความสุขแรงแล้วครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเรา อย่าให้มันเลือนหายไปเด้อครับ พวกผมขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้คนอีสานที่อยู่ไกลบ้าน เบิ่งแล้วพอได้คิดฮอดวิถีชีวิตเก่าเก่าตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ว่ามันม่วน มันมีความสุขปานใด ฝากไว้แหน่เด้อครับ วิถีชีวิตคนบ้านเรา อย่าให้มันเลือนหายไปเด้อครับ ฝากไว้แหน่เด้อครับ